รัฐบาลเตรียมจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจริญพระชนมายุได้ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วัน เป็นสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราช แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ พร้อมเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับ ได้ร่วมเฉลิมพระเกียรติ และแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี ความสามัคคีของคนไทยครับ โดยรัฐบาลได้เตรียมจัด เจ็ด กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในนามของรัฐบาลประกอบด้วย การจัดพิธีสืบพระชะตาหลวง การบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสังกัสสรัตนคีรี จังหวัดอุทัยธานี การจัดแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ การจัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก และเหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ การจัดพิธีทางศาสนา และจัดกิจกรรมถวายพระราชกุศล การจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศล และการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ครับ ทางนี้ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พระลาน ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ